ครับพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่ครับ พระอีกชุดหนึ่งที่ผมสะสมไว้นะครับอันนี้ก็คือหลวงปู่คูณนะครับ นี่ครับหลวงปู่คูณเราจะให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะครับ นี่ครับหลวงปู่คูณครับองค์นี้ ออกที่วัดบ้านไร่นะครับ องค์นี้ครับ อันนี้ก็หลวงปู่คูณนะครับ อีกหนึ่งรุ่นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะครับ นี่ก็วัดบ้านไร่เหมือนกันครับ นี่ครับ หลวงปู่คูณแกออกเยอะมากนะครับอันนี้สภาการพยาบาลนะครับ2537นะครับ ปีที่10นะครับสภาการพยาบาลนะครับหลวงปู่คูณ อันนี้หลวงปู่คูณอีกอันนะครับเจ้าสัวครับอันนี้ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ออกวัดบ้านไร่เหมือนกันนะครับองค์นี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่คูณอีกนะครับ นี่ครับ คูณปริสิทโธครับอันนี้ก็วัดบ้านไร่เหมือนกันนะครับ องค์นี้ครับ เบอร์หน่อยนะครับไม่ค่อยชัด มันเป็นที่กล้องครับ นี่ครับรุ่นคูณทองนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เขานิยมนะครับแพงครับ อันนี้ต่อโค้ดรุ่นเจริญพรล่างนะครับ มันจะมีเจริญพรล่างกับเจริญพรบนนะครับมี2รุ่นครับ ต่อโค้ดเหมือนกันครับ นี่ครับเจริญพรล่างครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นี่ครับออกวัดแจ้งนอกนะครับสร้างหอสมุดครับปี2536รุ่นนี้แพงครับ ถ้าแท้ก็แพงนะครับรุ่นนี้ แต่ไม่รู้ว่านี่แท้หรือเปล่านะครับ ต้องดูอีกทีนึงครับ นี่ครับ ความคมชัดครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเสือนะครับ หลวงพ่อเสือแห่งวัดไผ่สามกอนะครับ ทางจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับพ.ศ. 2492นะครับพ.ศ. ผลิตครับนี่ครับ นี่ครับสร้างแบบโบราณนะครับหลวงพ่อเสือ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับหลวงปู่นินนะครับ หลวงปู่นินโคราชครับ นี่ครับ หลวงปู่นินครับ ไปก็จะเป็นนี่นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับลงยาครับแล้วก็องค์นี้ก็พระพุทธชินราชเหมือนกันนะครับ ในรุ่นอะไรไม่ทราบได้นะครับนี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับองค์นี้ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นขุนแผนเคลือบเล็กนะครับไม่รู้วัดไหนครับก็ให้มาครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ พุทธโสธรลงยาครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับของขวัญวัดปากน้ำรุ่น6นะครับ นี่ครับปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกนะครับนี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดพระใหม่เพิ่งสร้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้หลวงปู่โต๊ะออกที่ วัด วังสโมนะครับ นี่ครับวัดวังสโม อำเภอชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหลวงปู่โต๊ะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อบุคโลนะครับ หลวงพ่อบุคโลวัดช่องกลุ่มนะครับ รุ่นอะไรเนี่ยครับ ปีพ.ศ. 2515 นะครับหลวงพ่อบุคโลวัดช่องกลุ่ม องค์นี้แท้หายากครับ เพราะตอนนี้ที่วัดก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะเขาเช่าไปหมดแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพระที่ผมพกนะครับติดตัวติดกระเป๋าครับ หลวงปู่สวงครับนี่ครับ หลวงปู่สวงแห่งวัดหนองหล่มนะครับ แท้ครับดูง่ายครับตรงนี้ นี่ครับ ดูข้างหลังครับ นี่ข้างหลังมียันครับ นี่ครับวัดหนองหล่มจังหวัดสระแก้วนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ สวงรุ่นหนึ่งครับอันนี้ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ผมได้มาครับนี่อันนี้ยังไม่ได้ตัดช่อเลยนะครับอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับยังเป็นช่ออยู่เลยครับ สวยแท้ครับองค์นี้ดูง่ายครับ แต่ไม่รู้วัดครับนี่ครับข้างหลังจะเป็น พระปิดตานะครับ นี่ครับ อีกองค์หนึ่งที่ผมพกไว้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ